สวัสดีครับสวัสดีครับมานับทิปอันนี้ทิปจาก เอฟ ซี เอาไว้จ่ายค่า น้ำค่าไฟค่าอาหาร หนาเวทีครับเมื่อคืนเมื่อคืนนี้คนเยอะมาก เมื่อคืนนี้คนหลายไม่ให้กำลังใจที่งานโตเกียวมิวสิก กำลังเบิ่งคอนเสิร์ตเมื่อคืนอีกรอบประท่าน <laughs> วันนี้ รับเชิญน้องยูรีนะ เป็นงานแรกของน้องยูรีที่จะมาขึ้นเวที ที่ศรีสะเกษ เมื่อยแน่เด้ออยู่กับฉัน ขอบคุณครับผม พอดีไปกินข้าวมา มื้อเช้าลูกสาวก็โทรมาหา ขึ้นมาลูกอดเอา ของมันต้องสู้ของมันต้อง ดิ้นรน ตื่นมาต้องมาฟังบ๊อบบี้พูด อ่าเมื่อคืนคอนเสิร์ตเมื่อคืนสนุกมากนะครับ แต่ว่าวันวันนี้กล้องใหญ่นะ มือนี้กล้องใหญ่ครับ กล้องใหญ่จากบาวผู้ไทย จากบาวผู้ไทย สตูดิโอ ผู้จัดกับ เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องอยู่ว่า โอ้ยบักลา มันกะม่วนมันกะหาวปานนี้ตัวผูกตู่ก็ได้ว่าซั่น แม่ล่ะว่ามันสิบ่ม่วนปานนี้เพิ่นว่า แม่ล่ะมาให้กำลังใจตัวซื่อว่าแม่เพิ่นม่วนปานลูกว่าซั่นเพิ่นว่า ม่วนม่วนม่วนแม่สิจ้างพะนะ เอฟ ซี เพิ่นว่า ก็ดีใจอยู่เด้ เพิ่นว่าโอ้ยบักลาแม่แม่แม่ แม่นึกว่ามันจะไม่สนุกขนาดนี้เพิ่นว่า แม่คิดว่ามันจะแบบว่าธรรมดาสินะพอพอมาดูแล้วมันสนุกมาก น้องๆมีแต่คนน่ารักเพิ่นก็ย่อง ก็เลยว่าแม่มีอะไรให้ปรับปรุงแม่ก็บอกเลยนะ เอฟ ซี มีอะไรให้ปรับปรุงก็บอกเลยหน้าเวทีน่ะนะ เขาเรียกว่านะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปเป็นคนมัก ผมเป็นคนชอบที่แบบว่า ให้คนเข้ามาติชมอะไรอย่างนี้ด้วยไง หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบ เมื่อคืนพี่น้องคนไหนทิปดีดีให้ทิปดีมากเลยเมื่อคืน อันนี้สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด พี่น้องคนไหนทิปล่างบ้านมากนะพี่ เงินพอเนี่ยกับ ไปแต่ คารีสอร์ทคาโรงแรมให้เด็กน้อย ค่ารีสอร์ทเด็กน้อยเนาะ ตอนนี้ มันบ่แม่นโตเกียวธรรมดามันเป็นโตเกียวบ้านหลังไงแล้วสมาชิกมันหลายแล้วอย่างนี้ สมาชิกมันเยอะแล้วมันไม่ได้น้อยเหมือนสมัยก่อน ข้าวน้ำซ้ำปลา ค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟเดือนละสองเดือนละสามหมื่นสี่หมื่น อืม กับพ่อใดมัน ทุกมันนี่กับพ่อได้จ่าย ค่าน้ำหมอน้ำมันซอยตื้มกันไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโตเกียวมิวสิกเพิ่งมีคอนเสิร์ตได้แค่สอง เข้าเดือนที่สอง เดือนเมษานะไม่ค่อยนับหรอกเมษาแต่บนับ เมษาบนับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายคืนหนึ่งออกออกออกคอนเสิร์ตเนี่ย มันก็เยอะอยู่ เพราะรีสอร์ทก็หลายห้องบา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 งเจ้าที่เราดีลไว้ก็ไม่ได้มีรีสอร์ทเราก็ต้องไปหาเองสินะ นักร้องกับแปดเก้าคน นักร้องก็แปดเก้าคน เมื่อคืนน่าจะได้สี่พันกว่าสามพันสามพันกว่าติด เพราะว่า คือบอยูนบ่นะ มันบ่นะ ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษครับ อยู่ศรีสะเกษ พี่น้องอยากให้โตเกียวมิวสิกปรับปรุงที่ไหนแน่บอกเด้อบอกมาโหลดพี่น้อง อย่าย่องหลาย ปล่อยน้ำแน่ย่องน้ำแน่ เทิงย่องเทิงปล่อย เทิงทั้งติชมทั้งชมทั้งติด้วยนะอย่าชมอย่างเดียว เดี๋ยวเด็กๆบ้านโตเกียวมันจะไม่พัฒนาถ้าเราชมอย่างเดียวเนาะ
T T Z Magnet.